รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและกำลังฟังอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับเรื่องงานปริวาสกรรมของวัดบ้านหนองหว้าเฒ่าอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับงานก็เดินทางมาถึงวันที่ 19 แล้วนะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายเป็นวันออกปริวาสกรรมนะครับญาติพี่น้องที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ ก็อาจจะมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องอยู่บ้างนะครับก็ต้องขอโทษ นะครับ
ขอเดชะพระบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ที่พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบารมี ในป่าปริวาสทุกรูป
ครับเจ้าสำนักว่าอยากให้มานั่งอธิษฐานจิตบารมีซอยแน่เพิ่นว่า อาจารย์มหา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพกาเมจารุเปคิริสิขระตเทจันทาริเขวิมานีทิเประเท จักขาเมตโรวนะคาเน อาราเมเกอารมะเคหะวัตุหิเกเต ภูมาจยันโตเทวาจระทรวิสมิยคคันธปนาคา
ไปครับเอาลูกพี่เอา มาเข้ามา
อาจารย์ เดี๋ยว
อ้าวโยมเดี๋ยวตั้งที่
ทางวาจาของทำคนนะครับ โอ้บรรยากาศหนาว
บริเวณงานนะครับคณะกรรมการหรือพระคุณเจ้าที่รู้จักโยมเอหรือว่าอิสรี ปุณณภาอัครพงศ์ผู้ที่เป็นประธานหรือเป็นเจ้าภาพ เมื่อมาแล้วราศีเกิดอย่างเช่นวันพุธธงชัยวันอังคารอธิบดี ผู้ที่เกิดในวันเสาร์ที่ 17 พฤศจิกายนปี 2516 โอ้โห มีทองคำแท่งเลยนี่นะเนี่ย โอ้โห พิธีได้เลยนะครับ
ขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้วครับคุณโยมตอนนี้พระสงฆ์นะครับผมที่ได้รับอาราธนามา9รูปนะครับ
มือขึ้นนะครับ ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วนะครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นาสา อายะธรรมจักรปวัตนะสุตังครูธรรมังคารา
พุ ทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมอุปัตเวอเนกาอันต
รินามามิเสรสาอหังเกสังธัมมันจะสังฆ
รา ยสัจจังชาติปิโตคาชรายสิยันติเมภิกขเวปุติปทาอริยสัจจังภาเวตาปันติเมภิกขเวโพเพอนันโนสุเตสุทัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
เอาได้ เอาไปหาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับงวดจะมานี้ก็ขอให้เป็นของทุกท่านนะครับท่านไหน ปรารถนาก็ให้เจ็บขาปวดเอวก็ให้ถิ่มไว้นี่ก็ต้องเอากลับบ้านไปนะ
สุมังคลังสุปาปาทังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโนจตุเยตังสัมปโนกัมมังปณิเทเทปทาเทนะ